สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ใกล้จะ6 ทุ่มแล้วนะคะ คุณแม่ก็กินข้าวร่วมกับลูกๆนะคะ กินข้าวพาแรงร่วมกับลูกๆ ก็มีน้ำโมกูดอยซันเดย์น้องเผือกแม่พ่อนะ ไม่มีใครมาร่วมกินเลยต่างคนก็ต่างมีภาระนะคะ วันก่อนก็น้องวรดาทำบุญบ้านนะ ทำบุญบ้านคุณแม่ก็เลยไปร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้คุณแม่เพิ่งทำไปไหว้พระนะ ที่บ้านโน้นวันนี้ใส่เสื้อแดงนะคะ รับนะ รับปีใหม่นะ ปีใหม่ 2567 นะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะได้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ ก็จะเป็นปีหน้าเป็นปีใหม่แล้วนะ คุณแม่ก็รอทำพิธีนะคะ สวดมนต์ข้ามนะ ก็เข้าไปสวดมนต์แล้วก็เทถุงเงินถุงทองนะคะ เข้าไปในถุงไทยแล้วก็ดึงปิดปากนะ มีเงินมีทองมีกี่บาทนะ เวลา6 ทุ่มนะแม่สวยก็สวดมนต์นะ สวดมนต์แล้วก็ เอาถุงเงินถุงเอาเงินเอาทองเอาอะไรที่มีนะคะ ไม่มีทองเลยค่ะ ไม่มีทองหลายสิบปีแล้ว มีเงินเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นเงินของเรามีคุณค่านะคะ เทลงไปในถุงไทยนะคะ คุณแม่เย็บถุงใหม่ปีนี้เย็บถุงใหม่นะคะ เย็บถุงสีขาวใหม่ถุงใหญ่นะคะเราก็จะเก็บทรัพย์สินของเราที่มีค่าแล้วก็เทลงไปในถุงนะคะ แล้วก็รดน้ำหอมนะสวดมนต์นะแต่สมัยก่อนจุดประทัดด้วยสมัยนี้ไม่จุดประทัดแล้วนะคะก็สวดมนต์แต่ก่อนทั้งคุณพ่อก็จะจุดประทัดข้างล่าง คุณแม่ก็จะสวดมนต์นะ สวดมนต์แล้วก็เอาน้ำหอมเนี่ยรดถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นปี 2567 นะ แล้วก็อีกนะ คุณแม่ก็จะได้ครบอายุ 61 ปีบริบูรณ์เต็มนะ ก็จะย่างเข้า 62 นะคะ คุณแม่เกิดวันที่ 10 กุมภา 10 กุมภานะคะ 10 กุมภา ปีนี้ก็จะตั้งโรงทานเหมือนเดิมนะคะ 10 กุมภา 17 กุมภาก็จะแต่งงานให้กับน้องนโมนะคะ วันนี้ก็นั่งรอนะคะ นั่งรอ6 ทุ่มนะคะ ก็นั่งรอ6 ทุ่มนะคะ ก็ทำงานนะคะ จัดดอกไม้ไว้ ก็จัดดอกไม้ไว้ จัดดอกไม้ไว้แล้วเพื่อ6 ทุ่มปุ๊บก็ต้องเอาดอกไม้เปลี่ยนดอกไม้ใหม่นะคะ สวดมนต์เป็นปีใหม่เลยนะ เป็นปีใหม่เลย คุณพ่อก็ทำความสะอาดบ้าน วันนี้เวลา4 ทุ่มครึ่งแล้วนะ4 ทุ่มครึ่งแล้ว รอ6 ทุ่มนะ บางปีก็เหนื่อยมากนะพ่อเนาะ บางปีเหนื่อยมากนอนรอ6 ทุ่มเลยนอนถึง6 ทุ่มแล้วให้คุณพ่อทำพิธีแทนนะคะบางปี วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะไปทำบุญตอนเช้า ไปใส่บาตรนะไปใส่บาตรที่วัดป่าหนองไผ่มานะคะ ไปใส่บาตรบุญฝาก FC นะคะปี 2566 ส่งท้ายปีเก่านะคะขอให้ท่านก็มีร่างกายที่แข็งแรงปีใหม่มานี้ มีแต่โชคลาภนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะคุณแม่ก็ยังนอนมุ้งเหมือนเดิมนะคะคุณแม่นอนมุ้งนะ คุณแม่นอนมุ้งเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่นอนมุ้งเหมือนเดิมดูคุณพ่อจัดเก็บของนะ จัดเก็บเสื้อผ้าคุณพ่อสีเรือนจัดเก็บเสื้อผ้า เข้าตู้นะ
ไม่หนาว สกลร้อน
สกลร้อนแล้วไม่หนาวแล้วนะ สองตายายอยู่ช่วยกันนะ คุณพ่อก็จะเป็น พ่อสีเรือนนะคุณแม่สวยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นแม่สีเรือนใช่ไหมพ่อ <laughs>
แม่บ้านและพ่อบ้าน
คุณแม่เป็นพ่อบ้านเหรอ แม่สวยเป็นพ่อบ้านเหรอ
เห็นอยู่
อันนั้นเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านใช่ไหม <laughs> คุณพ่อบอกแม่สวยเป็นพ่อบ้านนะ เป็นผู้บริหารใช่ไหมพ่อ เป็นผู้จัดการบริหารใช่ไหม อันนั้นเป็นแม่บ้านนะ เป็นพ่อสีเรือนนะ สมัยลูกเด็กๆลูกๆก็จะเรียกว่าพ่อสีเรือนนะ แล้วก็ดูแลลูกๆดูแลเสื้อผ้า คุณแม่ก็เป็นแม่ สีเรือนมาพ่อ
พ่อบ้านแต่ผู้นำ
เป็นผู้นำมา <laughs> เสียงว่าอะไร
คุณแม่
ผู้นำ
เป็นหัวหน้าครอบครัว
แม่เป็นหัวหน้าครอบครัวเหรอ แม่เป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหม พ่อเป็นพ่อสีเรือนใช่ไหม คุณพ่อน่ารักนะ คุณพ่อน่ารัก แต่ก่อนก็จะกราบคุณพ่อทุกตลอดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้กราบเลยเดี๋ยวคืนนี้จะต้องกราบแล้ว กราบไหว้ขออภัยนะคะบางทีก็พูดจาเสียงดังใส่คุณพ่อนะ ก็ประเภทนี้ก็จะกราบไหว้คุณพ่อในวันนี้จะกราบไหว้นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ นอนหลับฝันดีนะคะคุณแม่ยังไม่ได้นอนรอ6 ทุ่มอยู่นะ เราทำพิธีตอน6 ทุ่มนะคะขอให้ FC ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้คุณแม่มีโปรโมชั่นนะคะลดราคาปี 2567 อย่าลืมเข้าไปดูนะคะพรุ่งนี้นะคะยิ่งจะมีโปรโมชั่นเยอะๆเลยนะคะพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้กราบสวัสดีและขอให้มีโชคค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ